การเมืองเคลื่อนไหว ท่ามกลางการแข่งขันช่วงใกล้เลือกตั้ง ครั้งนี้พามาย้อนคำทำนายของโหรวสุ นักโหราศาสตร์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง ซึ่งพยากรณ์ดวงเมืองปี 2566 ตั้งแต่ต้นปี แม้คำทำนายจะผ่านไปไม่นาน แต่มีหลายเหตุการณ์ที่น่าจับตามอง โดยโหรวสุทำนายทายทักดวงเมืองไว้อย่างละเอียดดังนี้ ช่วงครึ่งปีแรกจะเป็นช่วงเริ่มต้นของการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมือง เป็นช่วงที่มีการเลือกตั้ง แย่งชิงคะแนนเสียง การหาเสียงที่ค่อนข้างจะมีความรุนแรงมาก และมีคดีการโกงเลือกตั้ง รวมถึงการวางตัวไม่เป็นกลางของข้าราชการ ทหารตำรวจอัยการผู้พิพากษา ซึ่งจะทำให้วงการราชการโดยเฉพาะในฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบนักการเมือง และวงการยุติธรรมที่ตัดสินคดีความของนักการเมือง จะมีความเสื่อม ประชาชนพากันหมดศรัทธา ไม่เชื่อถือคนทำงานในวงการนี้ มากกว่าหลังรัฐประหารปี 49 และปี 57 เหตุผลมาจากเสถียรภาพของรัฐบาลชุดเก่าก็อยู่ได้ไม่เกินเดือนพฤษภาคมนี้ จะต้องมีการยุบสภาก่อนเดือนพฤษภาคมอย่างแน่นอน เพราะสภาจะไม่สามารถทำงานได้ โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป แทบจะไม่มีกฎหมายฉบับใดผ่าน และมีแต่สสโดดประชุมและย้ายพรรคการเมือง ส่วนช่วงเลือกตั้งน่าจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมถึงมิถุนายน ไม่เกินเดือนกรกฎาคม ไทยจะได้รัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งจะตามดวงเมืองคงได้ไม่ยาก นายกคนเดิมที่อยู่มา 8 ปี จะไม่ได้กลับมารับตำแหน่งอีกต่อไป และช่วงครึ่งปีหลัง รัฐบาลที่ได้รับการเลือกตั้งมาใหม่นี้ จะมีอายุการทำงานไม่เกิน 2 ปี ถ้าไม่มีการปฏิรูปนักการเมือง สภาและศาล รวมไปถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือจะเป็นการร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข หรือปฏิรูปวงการการเมืองก่อนสิ้นปี 2566 รัฐที่ได้รับการเลือกตั้งจะเริ่มมีปัญหาไม่สามารถทำงานได้ โดนแรงกดดันทั้งจากกลุ่มอำนาจเก่าและประชาชนที่เห็นไม่ตรงกัน อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้ไม่สามารถบริหารประเทศต่อได้ อาจจะมีม็อบใหญ่ในช่วงปี 2567 ที่จะนำไปสู่การปฏิวัติ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของไทยที่อาจจะเทียบเคียงได้กับปี 2475 แต่เหตุการณ์การเมืองในปี 2566 ที่สำคัญส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการไล่บี้นักการเมืองที่เคยมีตำแหน่งทางการเมืองใหญ่โตในรัฐบาลชุดเก่า ผู้ช่วยนักการเมือง ข้าราชการ รวมไปถึงนายทุน และที่ปรึกษานักการเมืองที่เคยได้ใช้อำนาจโดยมิชอบ ในสมัยที่เป็นรัฐบาล อาจจะโดนการใช้คดีความฟ้องร้องจากสิ่งที่เคยทำผิด หรืออะไรที่ไม่ถูกต้องที่ปกปิดเอาไว้จนติดคุก หรือโดนยึดทรัพย์ได้ การคาดการผิดธุรกิจบันเทิงขาลง ในด้านเศรษฐกิจช่วงครึ่งปีแรก เศรษฐกิจของไทยถือว่าในช่วง โดยเฉพาะธุรกิจการท่องเที่ยว และธุรกิจด้านการส่งออกที่ได้รับเงินจากต่างประเทศ เป็นผลมาจากอิทธิพลของดาวพฤหัส และราหูที่แต่พอเข้ามาช่วงปลายปี ที่ดาวเสาร์และราหูย้าย เศรษฐกิจของประเทศจะเริ่มตกต่ำ โดยเฉพาะธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ และเกิดหนี้เสียจำนวนมาก ซึ่งอาจจะเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจอสังหาล้มเทียบใกล้เคียงกับช่วงปี 40 ถึงปี 42 ส่วนด้านธุรกิจวงการบันเทิงในปี 2565 ถือว่าค่อนข้างดี พอเข้ากลางปี 2566 จะเริ่มตก และอาจจะมีปัญหาบุคคลสำคัญในวงการบันเทิงเสียชีวิต และทำธุรกิจวงการบันเทิงในช่วงครึ่งปีหลัง ก็จะอยู่ในช่วงขาลงเช่นกัน เหตุการณ์สำคัญเรื่องเศรษฐกิจไทย ข่าวดัชนีของตลาดหุ้นในประเทศไทย ซึ่งช่วงครึ่งปีแรกจะค่อนข้างพุ่งสูง โดยเฉพาะช่วงที่มีการเลือกตั้ง และได้รัฐบาลชุดใหม่ แต่หลังจากนั้นจะเริ่มตกลงอย่างแรง อาจจะมีนักลงทุนที่คาดการผิด จนเกิดความเสียหายและล้มละลายรวมถึงช่วงปลายปี จะมีข่าวบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ธนาคาร หรือบริษัทมหาชนชื่อดัง ขายหุ้นให้กับต่างชาติ หรือโดยกลุ่มทุนต่างชาติ เข้ามาเทคโอเวอร์กิจการ ในช่วงต้นปีระวังเพลิงพายุโรคระบาดจากสัตว์ โดยเฉพาะช่วงเดือนพฤษภาคมจะเป็นช่วงที่มีข่าวอุบัติเหตุคดีฆาตกรรมที่เกิดจากความใจร้อนบันดาลโทสะมีการทำร้ายร่างกายและใช้อาวุธปืนยิงกันถล่ม ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่าปกติ รวมถึงจะมีเหตุไฟไหม้ในอาคารห้างร้านที่เป็นพื้นที่สาธารณะจนมีผู้เสียชีวิต ประชาชนทั่วไปที่พักอาศัยในบ้านที่เก่ามีสายไฟชำรุดอุปกรณ์ไฟฟ้ามีปัญหาหรือหมู่บ้านที่มีการชาร์จรถยนต์ EV ระวังจะเกิดเหตุเพลิงไหม้เพราะดวงเมืองช่วงนี้ค่อนข้างแรง จะมีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นบ่อยโดยเฉพาะอาคารบ้านเรือนที่เก่าชำรุดและมีระบบป้องกันเรื่องไฟลัดวงจรไม่ดี มาต่อกันที่กลางปีเข้าหน้าฝน ก็เริ่มจะต้องมีระวังเรื่องของพายุฝนและน้ำท่วม ปีนี้จะเป็นปีที่เกิดอุบัติเหตุทางน้ำทางโป๊ะลมเรือโดยสารเรือขนส่งสินค้าล่ม เครื่องบินตกในระหว่างลงจอดที่สนามบินที่มีพายุ ที่ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากมายเนื่องจากเหตุน้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านเรือนพายุไต้ฝุ่นที่รุนแรงส่งผลทำให้การเดินทางเรือ ทางเครื่องบินควรจะมีการตรวจสอบดูแลเรื่องสภาพอากาศ จัดเวลาการเดินทางให้เหมาะสมเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ มาถึงช่วงปลายปีจังหวัดและเกาะภาคใต้ที่อยู่ติดทะเลจะต้องระวังจะเกิดพายุและอุทกภัยครั้งใหญ่มาก รวมไปถึงเหตุแผ่นดินไหวที่จะทำให้เกิดสึนามิซึ่งอาจจะไม่มีรุนแรงเหมือนปี 47 แต่ถ้าไม่มีการป้องกันและเตือนภัยก็อาจจะทำให้มีผู้เสียชีวิตและทรัพย์สินเสียหายมากมาย ส่วนโรคระบาดที่ต้องระวัง ในปี 2566 ก็ยังมีอยู่มากแต่จะเป็นโรคระบาดที่เกิดจากอาหารการกิน เช่นโรคที่เกิดในสัตว์และระบาดมาสู่คนโรคพยาธิโรคที่เกิดจากแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำและเนื้อสัตว์ซึ่งจะส่งผลทำให้คนเจ็บป่วย ดังนั้นคนที่จะไปรับประทานอาหารนอกบ้านบ่อยๆจะต้องระวังในการเลือกร้านอาหารมากขึ้น อีกทั้งถ้ารัฐบาลไม่มีการตรวจสอบดูแลร้านค้าสตรีทฟู้ดถ้ามีข่าวคนทานอาหารและป่วยเข้าโรงพยาบาล อาจจะมีผลกระทบต่อไทย และธุรกิจร้านอาหารพวกบุฟเฟ่ต์ดังนั้น ในปี 2566 นี้หน่วยงานที่ดูแลด้านอาหารและสาธารณสุขควรเริ่มตื่นตัวได้แล้ว มาถึงราศีที่ดวงดีมากที่สุดในปี 2566 ราศีที่ 1 คือราศีเมษ ราศีที่ 2 คือราศีมังกร ในเรื่องของการดาวโคจร ดวงเมืองวันที่ 21 เมษายน 2566 เป็นปีที่ช่วงตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงตุลาคม ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์และดาวพฤหัส โคจรได้ตำแหน่งดีในราศีทวารเมษกรกฎตุลมังกร ซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดี เด็กที่ได้เกิดในช่วงปีนี้ถือว่ามีบุญ และธุรกิจที่ตั้งต้น และประสบความสำเร็จในปีนี้ ก็คือธุรกิจที่มีความมั่นคงพอสมควร